โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก็ก็ผมนะครับ หนึ่งสองเก้าสาม SLAYER นะครับก็ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยวันพิเศษนะ วันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมารีวิวส่วนหนึ่งนะ อ่านี่ครับรีวิวสิ่งหนึ่งนะครับที่ บอกได้เลยว่าโคตรเฟี้ยวนะครับไม่นี่ไม่เกี่ยวนะ เพราะฉะนั้นเอ่ออาจจะไม่จำเป็นต้องไปสนใจมันนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมเชื่อมต่อกับคอมนะครับ เพราะฉะนั้นผมพูดไปมันก็ไม่ได้ออกจากไมค์มันก็ไม่ได้เข้าไมค์ตัวนี้นะครับ แต่มันเข้าไมค์โทรศัพท์มือถือ โอเคเนาะนะครับ เอาเป็นว่า get นะครับ โอเค นะก็คือผมพูดไมค์ตัวนี้แล้วมันไม่เข้าไมค์นะครับ มันไม่ได้เข้าไมค์ตัวนี้ แต่มันเข้าไมค์โทรศัพท์ โอเคนะ วันนี้ครับผมจะมารีวิวตัวนี้ครับผมเป็นหูฟังบลูทูธนะครับอาซากิผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ
Okay.
ติ้งนะครับ ก็เป็นหูฟังอาซากินะครับนะที่ราคาค่อนข้างที่จะถูกนะครับ แล้วก็ทรงเนี่ยเป็นทรง AirPods AirPods Pro นะครับ ก็ ช่วงนี้ของใหม่ผมมีค่อนข้างเยอะนะล่าสุดก็มีเมาส์นะ แต่แล้วก็เร็วๆนี้จะรีวิวเมาส์นะครับ ที่ผมซื้อมาใหม่นะล่าสุด นะครับ ก็บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยว นะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึง พอดีผมเปิดเกมไว้นะท่านผู้ชมนะผมเปิด เอฟ เอฟ ไว้นะครับ เอฟ เอฟ ก็ ย่อมาจากอะไรก็ท่านผู้ชมก็คิดเอาแล้วกันนะครับ เออแล้วใครที่อยากให้ผมเล่น เอฟ เอฟ นะครับ ก็กดจะกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับนะเออนะครับ ก็คือหูฟังตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็ราคาห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ เอ่อเท่าไหร่ค่อนข้างที่จะถูกนะครับ นะเออนะครับ แต่แต่ว่าผมว่ามันแพงมานิดหน่อยนะครับ นะครับรุ่นนี้นะครับ อาซากิ แอร์ โฟร์ นะ ซึ่งผมลองใช้ดูมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ก็มันมีปัญหานิดเดียวนะครับนะ ก็คือปัญหานะครับชาร์จไม่ค่อยเข้า นิดหน่อยนะครับ แต่ผมก็ได้ทำการรีเซ็ต AirPods นะครับ ซึ่งวิธีการรีเซ็ตเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนด้วยนะครับว่ารีเซ็ตยังไงนะสำหรับเจ้าหูฟังอาซากิตัวนี้นะครับ แต่ขอไว้ท้ายๆคลิปละกันนะ อ่านะครับวันนี้เราจะอาจจะไม่ได้ทดสอบเสียง นะครับไออันเก่าเนี่ยนะครับผมยังไม่ได้ทดสอบเสียงให้ท่านผู้ชมเลย แต่บอกเลยว่าเสียงมันดีนะครับนะเสียงมันดีนะแต่ว่าคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีการทดสอบเสียงมั้งครับ อาจจะทดสอบท้ายคลิป แต่ว่าเรามาดูดีไซน์กันก่อนนะ ดีไซน์นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับจะออกแนวสไตล์แบบ AirPods Pro นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเราใช้ AirPods Pro อยู่ นะครับ ซึ่งก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ ข้างในเนี่ยก็ยังเหมือน AirPods Pro นะ ซึ่งก็ดูเอาละ นะครับ โทษทีนะครับที่ต้องตัดฉากพอดีมีปัญหานิดหน่อยนะ หลังจากที่ผมอัดคลิปเมื่อกี้นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยนะครับนะ ก็เหมือน AirPods Pro ทุกประการนะครับ ขนาดด้านในยังเหมือนเลยดู นี่คือด้านในนะครับ แล้วก็ข้อข้อดีของมันนะครับ ตัวนี้เนี่ย คือมันเฟี้ยวมากเลยนะ หูฟังห้าร้อยกว่าบาทนะครับ คือมันสามารถที่จะแบบตั้งครับอ่ะสมมุตินี่นะครับ ผมเปิดใช้งานนะ เปิดฝา ก็จะสามารถเปิดใช้งานบลูทูธได้เลยนะครับ แค่เราเปิด เอ่อ ให้โทรศัพท์นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะ อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดบลูทูธโทรศัพท์นะเช็คก่อนนะครับ โอเค ก็เลยมันก็อันนี้นะนะครับ มันก็เลยไม่ได้เชื่อมต่อนะ เพราะว่าผมไม่ได้เปิดหูฟัง เปิดบลูทูธกับโทรศัพท์นะครับ นะ ซึ่งถ้าเทียบกับอันเก่าเนี่ยนะครับ คือเราต้องดึงออกมานะ อ่า นะครับ แล้วถ้าถามว่าเรื่องคุณภาพเสียงเนี่ย อันไหนดีกว่านะครับ ผมรู้สึกว่ามันก็อยู่ในระดับที่พอๆกันนะนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเบสจะหนักกว่านิดนึงนะครับนะ อาจจะไม่ได้หนักมากนะครับ แต่ก็เบสหนักกว่า เยอะกว่าตัวที่แล้วนะครับนะ แต่เสียงมันก็ถ้าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านหูฟังเนี่ย ก็จะแยกไม่ออกนะครับว่าไหนมัน มันดีมันไม่ดีนะครับ ส่วนตัวผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอาจจะไม่เข้าไม่ได้เข้าถึงนะครับ แต่ถ้าถามว่ามันมีปัญหาที่คล้ายกันไหม มันมีปัญหาที่คล้ายกันนะครับ แบบอย่างเช่นเสียงดีเลย์ เสียงขาดขาดหายหายอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับนะสำหรับสองตัวนี้นะครับ ก็ขอบอกทางอาซากิไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่รู้นะครับว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ แต่ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้ามีเงินมากพอที่จะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ ก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ นะ อืม นะครับ บางทีผมเดินไปไกลจากระยะของหูฟังนิดหน่อยนะครับ ก็จะทำให้เจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยนะครับ มีอาการเสียงขัดเสียงขาดขาดหายหายนะครับ อาจจะพูดติดขัดนิดหน่อย เสียงขาดขาดหายหายเลยครับ แล้วก็พอได้ยินเสียงอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็พบว่าเสียงมันดีเลย์แล้วเนี่ย ซึ่งผมก็เคยเป็นนะสำหรับหูฟังเก่านะครับ แล้วเป็นบ่อยด้วย แต่ตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยเป็นครับ เพราะว่ามันรองรับระยะที่ได้ไกลกว่านิดหน่อยนะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรได้นะครับ อันเก่านี่แค่ เอ่อ เท่าไหร่อะ ประมาณ สิบ เมตรเหมือนกันแหละนะครับ แต่นี้อาจจะมากกว่านิดหน่อย อาจจะ สิบห้า เมตร อะไรอย่างนี้นะ ก็เนี่ยครับ ทางอาซากิเนี่ยก็ไม่ได้บอกมานะครับว่าตัวนี้เนี่ยรองรับในระยะเท่าไหร่นะ แต่ผมรู้สึกว่าทางอาซากิเขาจะบอก แต่ผมอาจจะไม่ได้อ่านเครื่องคู่มือของเขานะครับ นะ แล้วก็ทางร้าน ไม่ใช่ทางร้าน ทางอาซากิก็ได้มีการรับประกันด้วยนะครับ นะ เออ แล้วก็เขาก็แถมเคสมาให้ด้วยนะ เคสเฟี้ยวดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภายในนะว่ามันเหมือนยังไงกับ AirPods Pro นะครับนะ คือเดินใส่ออกไปข้างนอกเนี่ย ถ้าไม่ ถ้าแบบไอ้นี่จริงๆอ่ะนะครับ เดินออกไปใส่ไปข้างนอกเนี่ย คือคนไม่รู้นะ คิดว่าเราใช้ AirPods Pro นะครับ นะ ถ้าเราไม่บอกเขาเนี่ยนะครับ เห็นไหม ด้านในนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ แล้วก็เป็นด้านหลังนะครับ ก็จะเขียนแบบนี้นะครับ แล้วก็เขียนเป็นโลโก้อาซากิตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเบอร์เขานะ ผมต้องเซ็นเซอร์ไว้นะครับ อาจจะเอา อะไร เออไม่รู้เลยครับอ่ะตัวนี้จะเป็นโลโก้ของอาซากินะครับ อันนี้จะเป็นเบอร์ของโรงงานนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มนะเหมือน AirPods Pro ทุกประการนะครับนะ อันนี้ก็จะเขียนว่าชาร์จให้เต็มก่อนใช้งานนะครับ ซึ่งก็อยู่ที่ตอนตัดต่อนะครับว่าผมจะต้องปิดเซ็นเซอร์ไหมแต่จะปิดแต่ครับท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยนะครับปิดเบอร์ไว้นะครับ เพราะมันมีเบอร์นะเออนะครับ เวลามีปัญหาอะไรเราก็สามารถโทรแจ้งทางโรงงานได้ แต่ตอนนั้นผมก็ลองแก้ปัญหานะครับ ตอนที่มันมีปัญหาเนี่ย ก็พบว่ามันก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับนะสำหรับเจ้า AirPods นะครับหูฟังบลูทูธนะครับ ยี่ห้อหนึ่งนะครับไม่ใช่ยี่ห้อหนึ่งละ มันคือยี่ห้ออาซากิเลยนะครับ ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะที่มีความคล้ายคลึงละม้ายคล้ายคลึงนะครับ ตัวนี้ละม้ายคล้ายคลึงกับ AirPods Pro นะครับ ซึ่งต้องขอบอกเลยว่า AirPods Pro เนี่ยนะเป็นแบบนี้เลยนะครับนะ ซึ่งถ้าใครอยากได้หูฟังนะครับสไตล์ AirPods Pro ไปใช้นะครับ ก็สามารถที่จะมาซื้อได้ของ อาซากิ นะครับ แล้วก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น เอ เค หกหกหกหนึ่ง หกหกหนึ่งนะครับหกสามตัวแล้วก็หนึ่งตัวหนึ่งหนึ่งตัวนะครับเออหนึ่งหนึ่งตัวนะครับเออก็งงเหมือนกันนะครับ ก็ <coughs> เสียงแหบก็นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าหูฟังบลูทูธนะครับ AirPods สไตล์ AirPods Pro นะครับราคาถูกเพียงแค่ห้าร้อยกว่าบาท คุณก็ได้หูฟังบลูทูธสไตล์ AirPods Pro นะครับโอ้ยชิบหายแล้วหยอกหยอกนะครับ ก็ราคานะครับ ก็ถ้าถามว่าซื้อได้ที่ไหนนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อได้ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับนะบอกเลยมีขายเพียบนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับ มีรู้สึกจะมีแบรนด์เดียวนะครับ ที่ขายหูฟังในเซเว่นนะ ก็จะมีแบรนด์อาซากิแบรนด์เดียวเนี่ยแหละครับ ที่ขายหูฟังในเซเว่นนะ แต่หูฟังส่วนใหญ่เขาจะเป็นหูฟังดีๆเลยครับนานๆที่เขาจะผลิตตัวหูฟังที่แบบไม่ค่อยได้เออแบบผลิตออกมาเฉยๆอะแบบใครใช้ดีไม่ใช้ดีช่างแม่งอะเออนะครับ ก็อ่าประมาณนี้นะครับ แต่นี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันใช้ได้ดีนะ เออนะครับ แต่อาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ เราก็ใช้วิธีการรีเซ็ต AirPods คืนค่าจากโรงงานนะครับ ให้มันเอ่อเฟี้ยว ให้มันเอ่อดีนะครับ รีเซ็ต AirPods นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ วันนี้ครับไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไป บ๊ายบาย